พี่ฮะเปลี่ยนยางทั้งชุด
เอายางอะไร
อะไรก็ได้ที่ถูกสุดอะ
ห้าบาทสี่เส้นแถมข้าวสุก
พี่อยากประลองวรยุทธ์เหรอ
พี่อยากแสดงให้เห็นตัวอย่างเท่านั้นว่าเวลาเปลี่ยนยางอย่าดูแค่โปรโมชั่นเด
แต่แต่มันประหยัดได้หลายตังค์นะ
ถ้าคำนวณจริงๆมันอาจไม่เป็นอย่างนั้นเพราะคุ้มหรือไม่คุ้มไม่ใช่แค่เรื่องราคามันยังมีเรื่องอื่นๆอีกให้พิจารณา
เออแล้วต้องดูที่ไหนอ่ะ
ดูฉลากตรงนี้เพื่อได้ยางที่คุ้มค่าตรงนี้คือตัวบอกความดังของเสียงยางว่าเวลารถวิ่งดังเบาหรือปานกลางมีตัวเลขเดซิเบลคอยกำกับข้างๆนี่
เออ เสียงยางดังหน่อยไม่เป็นอะไรละมั้ง
การที่เราขับรถและยางดังตลอดเวลาจะทำให้เสียสมาธิเครียดหรืออ่อนล้าและสร้างมลภาวะทางเสียงให้ข้างทางทั้งซ้ายขวา
ผมเพิ่งรู้เลยพี่
ฝากพิจารณาเรื่องประหยัดน้ำมันให้ดูเครื่องหมายนี้ เอ คือดีที่สุดไล่ลงไปหา G
ถ้าผมดูแค่ราคามันจะเป็นยังไงอะพี่
ยกตัวอย่างเช่นเส้นละ สามพัน กับ สองพัน อะไรงี้
เออ
รวมสี่เส้น หมื่นสองพัน กับ แปดพัน
ประหยัดตั้งสี่พันนะ
ถ้าดูในระยะสั้นแต่น้องอย่าลืมคำนวณเรื่องค่าน้ำมันสมมุติอย่างดีประหยัดได้ปีละเผลอๆมากกว่า สี่พัน
ปีสองปีผ่านไปคืนทุนแล้วนี่หว่า
การประหยัดน้ำมันลดโลกร้อนด้วยนะและยังได้ของแถมสมรรถนะที่ดีกว่า
จริง โอเคครับพี่
ฝากพิจารณาส่วนอันนี้เป็นตัวบอกว่าเวลามีฝนยางเส้นนั้นยึดเกาะแค่ไหนกับถนน เอ คือดีที่สุดอักษรอื่นก็ลดลง
จะเน้นถูกอย่างเดียวไม่ดีแน่ครับผม
เพราะเวลาถนนลื่นและต้องเลี้ยวคับขัน
ถ้ายังไม่เกาะถนนผมอาจได้ไปสวรรค์ดิ
ยางดีจะปลอดภัยทั้งคนอื่นและตัวท่านแต่ก็นั่นแหละแล้วแต่น้องก็แล้วกันยางคือการลงทุนทั้งเรื่องเงินตราและความปลอดภัยของคุณเปลี่ยนยางคราวหน้าดูฉลากกันด้วยนะฝากพิจารณา
จริง